กูปรับใช้เฟอร์มา
ไอ้เหี้ยวันนี้แม่งเพื่อนกูมาชวนเล่นสวนสนุก สวนสนุกดูน่าเล่นชิบหายเลยไอ้เหี้ย จะลองเข้าไปดูนะ เออ เฟซมาแล้วเหรอ
แป๊บกู
ไปก่อนเลย เดี๋ยวกูพาหมากูตามไป
เออ พี่พี่พี่
มานี่มาโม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 
พี่ซื้อต่อหน่อยพี่ ไม่อยู่อะ
เขาบอกเด็กห้ามเข้า
ช่างแม่ง
ใครถามว่า กูนั่งได้เองกูนั่งได้
ไปนะ อ๋อกูนั่งนี่กูนั่งนี่กูจองกูจอง ไอ้เหี้ยเราไม่ทำงานเฮ้ยกูเดินก็ได้วะ
ที่ร้านกระจอกกูเดินมาเอง
เหี้ยอะไรเนี่ย
กูนั่งหมาไปก็ได้ปะ ลุกเปล่า เกิดเชี่ยอะไรขึ้น เชี่ยอะไรเกิดอะไรขึ้นอ๋อ
โอ้โห เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มัน แผ่นดินไหวเอ้ยไม่ใช่หนังอีก
แพนดี้
มันก็เรื่องเดียวกันเปล่าวะ
ใช่เพนนี่ไว้กับอีคือเรื่องเดียวกันไหม อย่าเหยอย่าเหยไอ้เหี้ยอีอีดอ
หมายังเล่นเก่งกว่ามึงอีก กูลงมาแล้วกูเจออะไรวะเนี่ย
ก็หมา โอ้ยเชี่ย แม่งอ๋อ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
มึงเคยเจอหมาสปีดรันป่ะ
พวกกูลงมาแล้วกูจะตายไหมวะ
เออตามกูมา เชื่อกูมึงอาจจะรอดก็ได้
เฟสมึงมึงมาชวนกูเล่นสวนสนุกที่อะไรเนี่ย
เขาบอกว่าสวนสนุกนี่ดังมากเลยนะเว้ย
กูจะไปไหนต่อ
ปีนท่อดิ <laughs> กูออกปีนท่อกระโดดลงไปทำเชี่ยอะไร
ท่อแม่งไกลอ่ะกูนะมึงจะให้กูปีนไงวะ
เชี่ยหมากูรอละกูอะยืนอยู่กับหมากูแล้วมึงอะ
แป๊บนึง
รออะไรเอ้ย
เดี๋ยวกูต้องไปไหนอ่ะ อ๋อ
กระโดดไป ข้างๆมึงอะข้างหลังมึงเออ
กูมองไม่เห็นท่อไอ้ เย้
เป็นไงสวนสนุกสนุกมากเลยป่ะ เหี้ยนี่คืออะไร
บ๊อบบ๊อบสนุกมากเลย
สนุกชิบหาย
ไอ้คิดว่าหมากูจะโดนยาก ไอ้ฟิวกูโดน
ไอ้เหี้ย
เชี่ย
โคตรสนุกเลยวะ
เอ้า ซีดกูเห็นมึงเดินทะลุไฟ
มุมมองแต่ละคนไม่เหมือนกัน เย้หมาไอ้เฟสรอด
แล้วแต่ตะกู
บ๊อบบ๊อบเจ้านายโคตรเก่าเลยบ๊อบบ๊อบ
ไอ้เหี้ยที่ด่ากู ไอ้เหี้ยหมาแม่งด่ากูเราไม่ได้
โอ้ยเหี้ยหมากัดกูหมากัดกูหมากากูหมากากูหมากากู
อ๋อ
หมากากู
เออเดี๋ยวด่ากูด่ากูกัดแม่งกันเลยกัดให้ตายไปเลยไปเราไปกันดีกว่าทุกคน
เมื่อกี้กูเห็นใครตกวะ
กูสายเงียบแล้วยังจะพูดอีก ใครเป็นคนเอาเชี่ย
เย้ checkpoint
หมาหายไปอ๋อหมาก็อยู่นี่
เหี้ยอะไรเนี่ย
สวนสนุกนะ
สนุกเหี้ยอะไรไม่มีมือตัวตลกเลยเหี้ย
โอ้
อ๋อ
ว้าโอ้โหตายสองคนเลยเหี้ย
ไป ไปกับกูเลย ระวัง หมาร้องไง
หมาเราหมาเราร้องดังจูจู
อืม
ไอ้เหี้ยหมามันไปพร้อมเจ้าของเลยไอ้เหี้ย
มึงชอบไปพร้อมกูอะ และกูไม่รอดอะ แล้วคือมึงอะรอดกูกูไม่รอดไง
แต่กูรออยู่ไง
แล้วหมากูอยู่ไหน
หมาขึ้นไปก่อนแล้ว
ไอ้เรื่องทำไมกูถึงไม่รอดกัน ขึ้นไป ถ้ากูไม่ผ่านนะ ถ้ากูไม่ผ่านก็คือกูไม่ผ่าน ไม่ต้องซ้ำ
ว้าย
<laughs> เอ เอ เอ
หล่น หล่น
อ๋อหมาแม่งยืนเต้นอยู่ตรงเนี้ย
เออ
เออหมาหล่น <laughs> หมาหล่น
เสียงเหี้ยอะไรวะ
อ้า
ไว้ไว้ไว้
หล่นตามหมาเลย
เออ
ทำไมกูต้องหล่นตรงโค้งด้วยวะกูไม่เข้าใจ
กูบอกแล้วไอ้เหี้ยให้ไม่ให้มึงใช้ไอ้ คลิก คลิกเอาอะแล้วปล่อยให้มันเดินไปเองอะ กูรู้แล้วมันมันคือเหี้ยอะไรจากที่มันมีอยู่ในเนี่ย กูรอมึงอยู่เร็วๆ
กูก็เดินอยู่มึงเห็นกู
ไอ้แก๊ปตูดเอ้ย
มึงก็แก๊ปเหมือนกูแหละ กูตกใจหน้าหมา
อะไรเนี่ย โอ้ เรื่องบ้านไหนเนี่ย
เฮ้ยเกือบไปแล้วกูรอดไอ้เหี้ย อย่าเฮ้ย
เฮ้ยเราจะเสียงมาหาวด้วย
เหี้ย หมาปีนบันไดเนี่ยเต็มรู เต็มรูเลย
ไอ้เหี้ยอยู่อยู่แถวนี้ โอ้กูอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ย
เกิดอะไรขึ้น
โอ้ยเชี่ยลูกเอมาลูกเอมา
ทำไมหมา
โอ้ยเหี้ยลูกเอลูกเอเหี้ยลูกเอ
ลูกเอตาลูกเอลูกเอ ลูกเอ
อะไรขึ้นลูกเองั
โอ้ยห วสีดา หน้าสีอุยคางสีเกต
แล้วต้องไปไหนอ่ะ
โอ้ลูกเอจะฆ่ากู
กูโดนวิ่งไล่ฆ่าโดนวิ่งไล่
โอ้ลูกเอ
เอ้ยเหี้ย
ฆ่าเออ
ลูก
ลุงเอ
กูรอดละ
เอจะฆ่า
ลุงเอ
กูรอดละกูรอดละ
ก้มหัวก้มเลย
กูรอดละกูรอดละ
ไปพอกูรอดแล้ว
ลุงหัวปูดวิ่งไล่กู
นี่ยูเกต ไอ้
มุมมองแต่ละคน
พวกกูหนีแล้ว
ลุงหัวกลมวิ่งไล่กูอ่ะกูพามึงลุงหัวกลมกูบักแล้ว
ไอ้ไอ้ควายไม่กระโดดเลย เออพวกกูรอปรุงเอ
ไอ้เหี้ยกูรอดแล้ว
ลุงหัวกลมวิ่งไล่ กูต้องไปไหนต่อ
เออเออขึ้นมา
ขึ้นมาด้านบน กระโดดลงไปด้านล่าง
ทำไมชิงช้าส
รอ
อืม
ไอ้
ทำไมชิงช้าสวรรค์เป็น
ไอ้ไอ้ไอ้หมาหายไปไหนวะมึงรอกันมึงรอเจ้าของกันเดี๋ยวเจ้าของมาแล้ว
อย่างนี้วะ ชี้เอาวาร์ปเฉยเลย
นี่ดูกูดูกูดูกูไอ้เหี้ยหมาอย่าบังดิ
ถ้ากูตกกู <laughs> หมาตัวโคตรใหญ่เลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยหมาอ้วนชิบหาย
อ้าว
สมองมันทำมาจากเบคอนไงวะ
เลี้ยงดีไง
อืมถามเจ้าของดิมาให้กูกินมาม่าทุกวันเลย
เฮ้ยมึงดูดิ
หมาแม่มันกิน
อู้น่าเล่นมากเลยไอ้เฟซมาเล่นด้วยกันดีกว่า
โอ้ยเหี้ยกูนั่งเลย
กูจอง
ทำไมมึง
กูรอด
กูไม่รอด เอาพังเลย
เชี่ยอะไรอีก
จะขำทำ
โอ้ หมาโดนทิพ
หมาโดนที่ เชี่ยอะไรดีอ่ะเฮ้ย ว้าเหี้ยกูโดนทิ่มขาตาย
เอาตายหมด
โดนเหี้ย
ตายหมดเลย
เลย
ตาย
triple kill เลย เฮ้ย
คิดหลอดไปแล้ว
รอด
เฮ้ย
เอ้า
อะไรครับเนี่ย
เหลือแต่ตัว <laughs> เหลือแต่ตัว
เจ้าของกูพามาได้สวนสนุกโคตรสนุกเลยว่ะ
โอ้ยเหี้ยกูโดนหั่นไอ้สัส
สนุกมากเลย
สวนสนุกเขามีแบบนี้ด้วยเหรอ
กลัวไม่มี
อะไรวะ
โอ้โอ้
กลายเป็นมาม่าเลย อ้าวฟิวมึงก็อยู่ที่นะ
กูต้องรีบโอ้มีบอมบักคลัด
อ๋อ
เฮียอะไรเนี่ยกูเจอลูกตุ้ม
โดนที่ทีกลายเป็นเลโก้เลย
ปึ๊บ กูอะรับเสียโอ้มีบอมบักคลัด
เกิดอะไรขึ้น
ไม่มีอะไร
โอ้ยเหี้ยกูโดนสับอีกแล้วเหี้ยที่เดิม
โอ้
ไอ้
เลย
กูโดน
เป้
ไอ้สัส กูโดนสับที่เดิมเลย
อยู่กูรออยู่ แต่หมากูอะไปแล้ว หมาเดินโคตรชิวเลย ฟิวระวัง
เว้ยใครตายวะ
อะไรเนี่ยลงไปวะ กูว่า
เห็นยังอะไรหล่นลงไป อ่ะ
ไอ้เหี้ยกูไม่เข้าใจว่าอันที่สองไม่ต้องเร็ววะ
นี่กูอยู่ลง เออเออ
สวนสนุกมึงอะ ครั้งครั้งหน้ากูไม่มาแล้วนะไอ้เหี้ยสวนสนุกอะ
สวนสวนหนุกมึงมีประตูวาร์ปด้วยเหรอ
เออเหี้ย กูรักเฟซ่าเหี้ยอะไรอะ
อุ้ย กูไว้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยเฟสหมาตัวใหญ่ชิบหายเลยไอ้เหี้ยมองทางไม่เห็น
โอ้ ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย โอ้ย
ติดล่อง
เหี้ย
หมาติดล่อง
กูเห็นหมาทรมานไอ้เหี้ยหมาทรมาน ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
หมาติดล่อง
ไอ้เหี้ยไฟ
เคียอะไรเนี่ย
ที่มองไม่ขึ้นเลยร้อนไป
ไอ้เหี้ยมันไฟ
โอ้ย
เพื่อความสนุกนะ
ความสนุกโอ้
ไปติดเอาติดติด
หมาย่าง
หมาทอด
หมากรอบเลย
หมาทอด หมาดอน
โอ้ยติดใช่ไหมแล้ว เออ
เอาหมา
แล้วไม่ติดอะไรสองทุกคัน
หมาดอน
กูตบมือให้กำลังใจไอ้เหี้ยตบมือ
ตบมือตบมือ หมาดอนหมาดอน
เออ
หมาอ้วน
เออ
อ้วน
เออ
ไอ้เหี้ยหมา
ขึ้นไม่ได้เออ
หมาอ้วนเกิน หมาอ้วนเกินไอ้สัส
เออ
หมาอย่างอ้วนเลย
ไอ้เหี้ยเฟซหมาอ้วนเกิน
อ่าก็มันกินเองอ่ะไม่เกี่ยว
เออพวกเราหาคนที่ให้อาหารกูทุกวันเนี่ยมันให้มาม่า มาม่าสองมื้อต่อวันอ่ะเฮ้ย
ล็อก
เออ ว้า
เฟซหมาอ้วนเกิน
หมากระจอกแค่ อ้วน
กูกูจะกระโดดขึ้นไปไงวะ
ก็กระโดดขึ้นมาแบบที่มึงกระโดดขึ้นมาแหละ
เออกูกระโดดแล้วมันไม่ขึ้นให้กูอะ เออ เออเออ เออมันติด มันติดมันติด
อ้วน หมา
ไอ้เหี้ย
เออคือ butterfly pack วะ
ผีเสื้อปะ
คือ คือ
ไอ้งี้ ไอ้เหี้ยมันทำได้ไอ้หมา
ว้าว
ไอ้หมา
เออ ว้าว
ไอ้เหี้ยหมาก็มอง โอ้ยเหี้ยออฟบีอะ
อืม
ออฟฟีคนไม่สนุกเลยอะ
เร็ว
โอ้ขึ้นไปไม่ได้อะ ดูนี่มันโคตรสูงเลยโอ้
มึงมึงเปลี่ยนอวตารไหม
กูเตี้ยเตี้ยกว่ามึงยังขึ้นได้เลย
มึงรอหามเกมดูดิ
บิว
กูเห็นแล้วไอ้เหี้ย
บิว
<laughs> ไอ้เหี้ยดูแม่งทรมานดูดิว่ามันจะขึ้นได้ไหม <laughs> ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาเฮ้ยอ้าวกูอยากกังปืนนะ
โอ้อะไรวะกูจะรอมึง
กูเลเซอร์อีกแล้ว
โอ้ยเหี้ยออกแล้ว
โอ้ย <laughs> ไปด้วยกัน
มันคือเหี้ยอะไรนะไม่เคยเล่นมาก่อนเลย
โอ้ยรถไฟเหาะไม่ใช่รถไฟ
รถไฟออกไป
ไอเฟรมบอกว่าแรปมึงเตี้ยมึงเตี้ยกูแล้วมึงผ่านได้เอากูเอาอวตารเตี้ยมาโอ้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 ยครูบาช่วยหมูเด้งด้วย
ไอ้โดมเสร็จยัง
ครูบาช่วยหมูเด้งด้วย
กูรอสายชั่วโมงแล้วเนี่ย
ยังไม่ผ่าน
ครูบาช่วยหมูเด้งด้วยหมูเด้งติดครูบาช่วยหมูเด้งด้วย
หมา
ว้าเหี้ย
ครูบาช่วยหมูเด้งด้วยครูบาช่วยหมูเด้งด้วย
ช่วยไม่ได้ช่วยตัวเอง
ไอ้เหี้ยกูกูเห็น
ครูบาช่วยหมูเด้งด้วย
กูเห็นหมามึงแม่งโดนทรมานไอ้เหี้ยเฟส
ครูบา
วิ่งมายังปราสาท
โอ้ เออ
มึงดูหมามึง
เออ
เนี่ย
ดิ
เออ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 ครูบาครูบาช่วยหมูเด้งด้วย
กูเห็นหมามึงแล้วกูกูรู้สึกอนาถเลยไอ้เหี้ย
ครูบาช่วยหมูเด้งด้วย
เอาเอาไงต่อวะเฟสเอาเอาไงต่อกับหมามึงดี
ครูบา
หมาระเบิด
ครูบาช่วยหมูเด้งด้วยมาเร็ว
หมาระเบิดหมาหมาโดม
เดี๋ยวดูดิไอ้เนี่ยกูยังผ่านได้เลยไอ้เนี่ยทำไมกูผ่านไม่ได้วะครูบา
เยโต้นาฬิกาสับตลบอะเยโต้
ออกแบบแม่ง
เยโต้เฟสหมามึงหาย
หมา
ครูบาครูบาช่วยหมูเด้งด้วย
หมากูออกเกม
เฟสหมาหายเหี้ย
เอ้าไม่มาเด้อไม่ผ่าน
เนี่ย ไอ้เกมอยากได้อวตารสูงใช่ไหมได้เดี๋ยวกูจัดให้เลย
กลับมาปุ๊บ reset ไปด่านเริ่มต้น
เฟสขึ้นมายังเฟสไอ้เหี้ยกูขึ้นตั้งนานมึงเพิ่งถึงมึงเพิ่งแค่เริ่มต้นเนี่ยนะ
ก็รู้
ดูหมาอยู่
หมาออกแล้ว
หมาออกไปแล้ว
หมามึงอะตายไปแล้วไอ้เหี้ย
หมา หมากูยังไม่ตายเราอยู่ในโลกยมโลกไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเราตายไปตั้งแต่ด่านนั่นแหละ
ไม่
ไม่ใช่ว่าเราตายไปตั้งแต่ด่านแรกเลยด่านด่าน
ไม่เรายังไม่ตายเลยเอ้ยหรือว่าเราเราอยู่นรกวะ
โอ้โหพื้นลาวาขนาดนี้ เย็นมั้ง
ที่โปมอาจุลาจนถึงขาดบาปชีวิตสมควรตรวจดูบัญชีใครทำดีได้ไปสวรรค์
คงไม่ใช่กูอะ
ไม่ใช่พวกกูหรอก
เฮ้ย
คนที่ได้ไปส่ง
เอากูไม่ใช่คนดี
เคยเห็นกูเป็นคนดีด้วยเหรอวะ
เคยดิ
ไม่เคย
เฟสกระโดดมากระโดดเข้ามา กระโดดมา เออวิ่งต่อ เฮ้ย เฮ้ยว้า
กระโดดเลย เละ
นี่แมวบวม
หมาไม่ใช่เหรอ
มีแต่แมว
แมวน้ำบวม
ว้าเหี้ยกูกระโดดเข้าลาวาเอากูอยู่ไหนเนี่ย
มา <laughs> กูกระโดดไม่ถึงอันแรกอะ
ดูแบบเลย เฟส
หนึ่ง สอง
กูกูกระโดดเข้ามาแล้วกูเจอ
สาม
กูเจออิฐอะ
ตาย
เดี๋ยวเข้าไป
อ้อ สอง สาม จบ
ไป เฮ้เพ่เพ่ซื้อซื้อตั๋วนะซื้อตั๋วนะซื้อตั๋วหน่อย
พี่ดำเหมือนกันนะเราอ่ะพี่ก็ดำเหมือนกันนั่นแหละ
เออดำชิบหายแล้วไปดีกว่า
บ้านผีสิงเนอร์ฟิล
แม่เออบ้านผีสิงไปเข้าบ้านผีสิง
ทำอะไร เลยครับ
ทำไมทำไมบ้านผีสิงกูมันแบบ
โอ้ยบ้านมันยืดจังวะ
เออบ้านเยอะชิบหาย
เริ่มมาแปลกแล้ววะ จะอ้วก อ้วกอ้า มาตายพร้อมกันทำไม เอา
ไอ้เหี้ยมันดูไกลใช่ไหมแต่พอวิ่งไปวิ่งมามันเริ่มไกลขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆว้า
ไม่ไอแอนฟิล
เรารู้
ไอเลยกำลังจะรอแต่ตายกันเลย
โอ้ยเหี้ยตัวนี้คิดว่าตายสัส
ช่วยกูด้วย อ๋อ ตาย เกิดเกิดยาก
ตา
ไอ้เป็ดไก่บ้านมึงคันนะ
แป๊บนึงนะ จะเล่นยังไงดีวะ
โดดมา
พยายามแล้ว
กระโดดให้ไกลที่สุดอะ
อ๋อเหี้ยตัวกูสูงเกินเปล่าวะ
ไปอ่ะ กูกลับไปไม่ได้กูจะกลับไปหามึงกูกลับไปไม่ได้
แป๊บนะ กลัวเราวิ่งไป
เอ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 
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูติดเพดาน หมวกกูติดเพดานสัตว์กูต้องถอดหมวกวะวะ
ตัวมึงสูง นี่ไงข้อเสียของคนตัวสูงอะ ตัวกูก็นี้
ดูไรเชีย เฮ้ยยังได้แล้วเหี้ย
คนอย่างนั้นตัวเตี้ย
อ้าว
ไป เออ
อ้าวยังไม่โดนเลยตายแล้ว
แถวนี้แม่งเถื่อนวะ
บ้านผีสิงอะ
บ้านผีสิงแบบใดวะไอ้เหี้ยไม่เป็นกับดักหมีแล้ว โอ้ยเหี้ยทำอะไรกูไม่ได้ เออเออเชี่ยอะไรเนี่ย คือมึงแน่ใจว่านี่สวนสนุกไอ้เหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ไฮเทคที่สุด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ระเบิด
โอ้ยเหี้ยระเบิดเลย ไอ้เหี้ยเทคโนโลยีคือเหี้ยอะไร
ไปต่อ ไฮเทค ไฮเทคจะตามไป ค่ะ
ว่าแล้วไอ้เหี้ยมึงอยู่ไหน
กำลังวิ่งไป
โอเคกูเห็นจุดเริ่มต้นมันก็ตายแล้วอะ
แต่เฟซเจอแบบเพี้ยอะไรไม่รู้อะ
ก็ยืมนะ เฮ้ยเหี้ย
กูเจอทีเพลเยอร์ไทคูนอะโคตรเจ๋งเลยอะ
คนไทยกู
ไป
จอก
อันนี้อะไรล่ะ
บ้านตัวตลกชัด
เราเราเดินได้ข้างไม่ได้เหรอวะโอเคไม่ได้
ๆเดิน
ว้าว
ห้องฟิวเป็นไร
ตัวระเบิด
ปอดเล็ก
กลายเป็นโจ๊กเลย ไปไหน เฮ้ย
มึงดูกูมึงดูกู
ไอเฟซเล่น Resident Mad ไหม
กูกำลังออบบี้กัน
ไอ้เหี้ย จอขาวแล้วแบบตาจะบอดเลยไอ้เหี้ยเอ้ยแม็ก มึงดูดิ
อะไร เอ้ยรถไฟเหาะ
ไปไปรถไฟเหาะอ๋อ
อ้าว อ๋อ เกมมัน เยอะวะ รอ
ชิบหายแล้วกู โอ้โอ้ยเหี้ยใจชิบหายเลย กูอยู่ไหนเนี่ย เออ
มึงถึงแล้วเหรอ
ใช่มาถึงแล้ว
โอ้ไม่จริง
เออ อันนี้คือจบแล้วเหรอ
โอ้ไม่จริงไม่จริงไม่จริงบอ ยังไม่หมดอีกเหรอ
กูว่าหมดแล้วนะ เย้เฟสเรารอดแล้ว
ไม่เห็นจะมีอะไรให้กูนี่คืออะไร
เราไม่เข้าดีกว่า เฟส สวนสนุกวันนี้สนุกมากแต่ทีหลังไม่ต้อง เพราะฉะนั้น จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ดีกว่าบาย